สวัสดีครับพบกับฟ้าใสฟาร์มเชอรี่สีทองชัยนาทนะครับ วันนี้ก็จะมาพามาดูเรื่อง หอยนักเลงนะครับ นี่เป็นบ่อปูนหรือว่ารองซีเมนต์นะครับที่เราได้คัดหอยนักเลงออกไปแล้วนะครับก็ลองมาดูว่าหอยที่อยู่เนี่ยเขาจะโตขึ้นบ้างไหมนะครับ ก็ที่สังเกตดูก็มีตัวใหญ่ขึ้นนะเพราะว่า หอยตัวที่ข่มเขาเนี่ยเราได้คัดออกไปแล้วนะครับเนี่ย แต่เป็นหอย รุ่นนี้ก็จะไม่โตเหมือนหอยรุ่นแรกนะเขาก็จะค่อยๆเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยตัวเขาก็ใหญ่ขึ้น แต่ถ้าเกิดเราเอาตัวพวกหอยนักเลงอยู่เนี่ยเขาจะข่ม มันน่าจะเป็นเรื่องของธรรมชาติของเขาอะนะ เพราะว่าถ้ามีตัวใหญ่อยู่เนี่ยเขาก็ไม่กล้ามากินอาหาร แต่ที่ดูนี่ก็ยังไม่เคยเห็นเขาทะเลาะกันนะ ก็ต่างคนต่างอยู่ นะครับก็เกาะนิ่งๆไม่ได้กินอะไรนะครับ แต่มันน่าจะเป็นลักษณะของการข่มกันมากกว่า เพราะว่าตัวไหนเล็กก็เล็กนั่นแหละพอตัวไหนตัวใหญ่ก็ใหญ่อยู่นั่นแหละครับ ตัวไหนกินเก่งก็โตไวนะครับอันนี้ผมพามาดูบ่อที่ผมคัดหอยนักเลงออกไปแล้วนะครับ ก็มีอยู่เยอะนะครับเนี่ยกำลังเจริญเติบโตเลยเดี๋ยว จะถ่ายน้ำแต่น้ำยังใสอยู่นะครับก็เอาไว้ก่อนได้ เวลาถ่ายน้ำเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะคัดไอ้หอยที่เป็นนักเลงรุ่นที่2ออกไปนะครับ นี่ก็ตัวใหญ่ขึ้นหน่อยนะครับ แต่ก็ยังมีตัวเล็กๆปนนะครับ อันนี้เป็นหอยนักเลงละอันนี้หอยนักเลงนะครับคัดไปได้เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวดูตัวเขานะครับ ดูตัวเขานะมันจะใหญ่นะใหญ่กว่าบ่อที่ให้ดูเมื่อสักครู่มากเลย เดี๋ยวดูแต่ละตัวนะครับใหญ่กว่าเหรียญ10แล้วอะ เหมาะที่จะเอาไปเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับเนี่ยใครสนใจก็ โทรมาได้นะครับ ลองมาคุยดูก่อนเนี่ยตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับเป็นหอยที่โตไวมากไปเทียบกับบ่อที่เลี้ยงเอาไว้2 เดือนเนี่ย ตัวเขายังใหญ่กว่าเลยนะเพราะว่าเขาอยู่ในที่สมบูรณ์หรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่มาลองเทียบผมจะเทียบไปดูว่า เอาเหรียญบาทมาวางและตัวนี้ลองวางดูนะครับ ก็ใหญ่กว่าเหรียญบาทอีกนะ ดูตัวที่2นี่เหรียญ2 บาทนะครับเหรียญ2 บาท ก็ยังมีตัว ก็ยังใหญ่กว่าเหรียญ2 บาทเนี่ยลองเอาทาบดูนะครับ เวลาเขาจำหน่ายกันเขาก็จะเอามาขายแบบเนี้ยเอามาเทียบเหรียญดูว่าตัวมันราคาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าใครซื้อไปเลี้ยงก็ต้องเอาไปเลี้ยงสัก2 เดือน3 เดือนเนี่ยมันก็เริ่มเป็นตัวเต็มวัยเริ่มไข่ได้แหละ อันนี้เหรียญ5นะครับเหรียญ5 เหรียญ5นะครับเดี๋ยวลองวางทับดูก็ใหญ่กว่าเหรียญ5เหมือนเดิมนะครับ นี่เป็นเหรียญ10เหรียญ10นี่ก็จะตัวใหญ่หน่อยถ้าหลุดจากเหรียญ10ไปนี่ก็ต้องจำหน่ายเป็น เรื่องของพ่อแม่พันธุ์ละราคาก็จะสูงขึ้นแหละนะครับ ถ้าแนะนำนะถ้าใครจะไปเลี้ยงผมว่าซื้อพวกรุ่นพวกนี้เอาไป เพาะนี่ลองเทียบกันดูนะครับว่า มันต่างกันไหมตั้งแต่เหรียญบาทเหรียญ2บาทเหรียญ5บาทและเหรียญ10บาท ตัว5บาทไปก่อนเลยครับ โดดน้ำไปก่อนแล้ว ดูตัวอื่นๆนะครับเดี๋ยวเขาจะขยับตัวตามกันไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะไม่อยู่นิ่งนะครับ นี่ตัวเหรียญบาทเดินมานี่แหละ เขาจะทิ้งตัวนะครับธรรมชาติของเขาเนี่ย ตัวเหรียญ5ไปแล้ว เวลาเขาไข่เสร็จแล้วเสร็จเขาก็จะทิ้งตัวลงน้ำเงี้ยแล้วน้ำเราต้องสูงหน่อยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวไปโดนพื้นข้างล่างแตก ครับเดี๋ยวเขาจะค่อยลูดลูดลูดตัวไปแล้วก็เหมือนเขาได้กลิ่นน้ำหรือเปล่า เดี๋ยวเขาก็ทิ้งตัวลงไปในน้ำแล้วรู้ว่าปลอดภัยแน่นะครับ ในตัวเหรียญ10เริ่มขยับนะครับ เนี่ยค่อยๆเดินค่อยๆเดินไปเนื้อเขาจะเหลืองมากพวกเนี้ย แต่ที่ฟาร์มผมนะไอ้ทองแท้ไม่ค่อยมีมีแต่ทองสนิม ใหม่ๆมาก็เหลืองเดียวพออยู่ๆไปเนี่ยเปลือกกลายเป็นสีน้ำตาลหมด แต่เนื้อเขาเหลืองเพราะเรากินเนื้อเราไม่ได้กินเปลือกครับ ดูนะก็ค่อยไปนะกล้องขอบคุณครับที่ติดตาม ไปละโดดแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่วันนี้ก็วันหยุดสวัสดีครับ